สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในพิธีนะครับ พุทธาภิเษกนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะฮะ ณ วัดหนองโพแห่งนี้นะครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศโดยรวมของพิธีการปลุกเสกนะครับ โอเคครับเจใช่ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวรอเพื่อนๆสมาชิกเข้ามาก่อนนะครับ อันนี้คือพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ก็จะเป็นพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกหมู่ นะครับ ก็จะมีหลวงพ่อทองนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ แล้วก็พระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่นะครับ แล้วก็มีเกจิคณาจารย์อีกมากมายนะครับ ในการพิธีปลุกเสกในวันนี้นะครับ นี่คือบรรดาผู้เข้าร่วมงานนะครับ จริงๆวัดนี้ก็เป็นวัด หนองโพนะครับ ก็คือวัดหลวงพ่อเดิมนะฮะซึ่งเป็นการปลุกเสกครั้งแรกนะของวัดนะครับ ที่ให้ ผมให้เกียรติผมเข้ามาปลุกเสกในวันนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูคณาจารย์ต่างๆนะครับ พระมหาสุรศักดิ์นะครับ แล้วก็ หลวงพ่อนี้เป็น ลูกศิษย์ของหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะครับ เราจะดูนะ นี่หลวงปู่เปลวนะครับ พระประหลัดจรูญนะฮะ หรือหลวงปู่เปลวครับวัดเจ็ดลูกเนินนะครับระยองนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ภายในบริเวณพิธีการพุทธาภิเษกนะครับ หลวงพ่อจักรครับ หลวงพ่อสมพงษ์นะครับ พระอาจารย์วีรพลนะครับวัดตลิ่งชันสระบุรีนะครับ หลวงพ่อเลกนะครับ พระอาจารย์อดิเรกนะครับ วัดหนองทรายนะ คืองานนี้เป็นงานค่อนข้างใหญ่นะครับ ใหญ่เลยแล้วกันฮะไม่ค่อยค่อนข้างเป็นงานใหญ่ที่สุดของวัดเท่าที่เคยจัดมานะ คือผมปลุกเสกวาระนี้เป็นวาระ พิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้เป็นพิธีครั้งที่3นะฮะ ในการปลุกเสกเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัดนะครับ วัดห้วยด้วนแล้วก็วันนี้ฮะก็จะกลับแล้วก็จะทำการแจกจ่ายให้กับ หลาย ๆ ท่านที่จองไว้นะฮะ นี่คือรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะฮะ นี่คือคนที่เข้ามานะครับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ที่เข้ามา หลวงพ่อเหินนะครับวัดสำนักสงฆ์ เพชรพยาทานนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ หลวงปู่ตีฮะปวเร็วปวโรครับ วัดดอนนิมิตรครับ หลวงพ่อรวยครับ โอเคครับ โอ้โหเหยียบพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวเอาผ้าเปียกไอ้เจเอาผ้าเปียกผ้านั่นน่ะ ไม่อะไรไหม ไม่อะไรเดี๋ยวเอาผ้าเปียกนะครับก็นี่ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวก็ แบ็คก็ได้แบ็คเดินเข้าไปถ่ายพระบูชาข้างในก่อน เนี่ยเอากล้องตัวนี้ถ่ายเข้าไป นี่เอากล้องตัวนี้กล้องนึง วนไปถ่ายบริเวณด้านในหน่อยโอเค โอเคเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ พระพุทธรูปบูชานะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับนิรันตรายนะอุดมโภคทรัพย์นะฮะปุญญากาโมนะฮะเป็น ฉายาของหลวงพ่อพัฒนะฮะหรือหลวงปู่พัฒหรือเจ้าคุณพัฒนั่นเองฮะ นี่เป็นเนื้อเงินนะฮะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อจักรนะองค์นี้น่านับถือมากนะฮะ ดูท่านเข้มขลังมากๆเลยฮะ ก็เราจะเห็นบรรยากาศคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีนะครับนี่คือวัดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ใครมีโอกาสก็แวะเวียนกันเข้ามากราบสักการะหลวงพ่อเดิมได้นะฮะ โอเคครับบ๊ายบายครับ